พ่อคนเหลือเฟือ ผู้หญิงก็ชอบคนเหลือเฟืออย่างนี้นะก็คือ คนเหลือเฟือก็คือว่ามันตรงข้ามกับคน needy มา พวก nice guy เนี่ยจะเข้าใจผิด แสดงการ needy needy อะไรก็คือ want อยากได้เขา ได้จากผู้หญิงคนนี้ อยากได้ผู้หญิงคนนี้ มาเป็นแฟน ก็แสดงอาการ needy เพราะเข้าใจคำว่า needy เป็นของดี <laughs> นี่โคตรผิดเลยนะ ก็แสดงไปให้ดอกไม้ ไปรับไปส่ง ไปดูแล อันนี้อาการ needy ทั้งหมด มันจะตรงข้ามกับอาการเหลือเฟือก็คงตรงข้ามกับอาการ needy การเหลือเฟือส่วนใหญ่เป็นอาการของ bad boy หรือผู้ชายที่มี ทรัพยากรสูงหรือผู้ชายมีคุณมูลค่า ขนาด bad boy ไม่มีมูลค่าในตัวเองอ่ะเขายังเป็นผู้ชายเหลือเฟือ ก็คือเป็นหน้าหลงไหล เหลือเฟือเป็นไงก็คือว่า คุณไม่ไล่ตามเขา แต่แน่นอนถ้าคุณ ไม่จะเป็น nice guy จะเป็น bad boy จะเป็น ผู้ชายมีมูลค่าสูงเนี่ยอย่างหนึ่งอ่ะสำคัญที่สุดสามทุกคนต้องเป็นเหมือนกันก็คือหน้าตาดี ถ้าคุณยัง ก็คือพัฒนาตัวเอง คุณจะเป็นคนแบบไหนก็แล้วแต่นะคุณสตาร์ทคุณอย่าคิดว่าคุณจะจีบผู้หญิงยังไงอ่ะคือคุณอย่าคิดมึงคิดนะ คุณสตาร์ทด้วยการพัฒนาตัวเอง ให้คุณ look max look money เท่าที่ทำได้นะ อย่างน้อยๆเนี่ย look max look money หน้าตาสะอาด clean 5 สออะไร108 1,900เนี่ยนะ อย่างน้อยๆมันไม่เยอะจนแบบมหาเศรษฐีก็จริงหรือไม่หล่อเป็นดารา หรือไม่เป็นคนดีเหมือน อะไรสักอย่างทำงานเพื่อสังคมแต่คุณ look max ได้ในฐานะที่คุณดีที่สุดเท่าที่ ในท้องตลาดที่คุณยืนอยู่แต่เช่นคุณอยู่ที่ทำงาน ผู้ชาย100 คนคุณต้องเป็น1 ใน 5คุณขาดอะไร แต่มันง่ายนะคนทำงานนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ผู้ชายส่วนใหญ่มันไม่ดูแลตัวเอง คุณดูแลตัวเองมันนิดเดียวคุณอาจจะโดนแซวว่าสำอางเจนะมึงเลยผู้ชาย อาจจะแซวกันเองอะไรเงี้ยคุณจะไปกลัวคุณต้องเป็น1 ใน 5ให้ได้ ถ้าคุณเป็น1ได้จะดีมากใน100 คน10 คน ก็คือ look max คือ max เท่าที่ในตลาดคุณทำได้ คุณทำได้แค่ไหนคุณทำให้ได้แต่ส่วนใหญ่ตลาดของคุณนะคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ ทุกคนอ่ะจะเท่าๆกันพนักงานกับพนักงานเหมือนกัน ใช่ไหม คุณแค่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงให้สูงกว่าทุกคนแล้วผู้หญิงที่อยู่ในตลาดนั้นน่ะที่ผู้ชาย100 คนอยู่เนี่ยผู้หญิง100 คนเนี่ย เขาก็จะหันมามองคุณ เขาคงไม่ไปมองตลาดอื่นที่แบบว่า แถวทองหล่อแถวอะไรที่มีคนรวยๆเยอะนะเขาไม่มีโอกาสไปนานๆเขาไปทีอะไรเงี้ยนะแต่การความอันตรายคือถ้าผู้ชายพวกนี้เข้ามาในตลาดเนี่ยนะตลาดเนี้ยแตกนะตลาดวาย <laughs> ตลาดแตกนะผู้หญิงตลาดแตกเขาเรียกผู้หญิงตลาดแตกก็คือเขาจะหันไปสนใจผู้ชายที่สูงกว่า คุณให้ look back แล้วเนี่ยแล้วคุณจะเลือกเป็นใครตอนนี้คุณก็จะมี nice guy มี bad boy มีผู้ชายมูลค่าสูง ก็คือเป็น good guy อะไรเงี้ย แน่นอนคุณทำเป็น nice guy ไม่ได้ก็คือคุณอ่ะพอคุณ needy เนี่ยมันตรงข้ามกับผู้ชายที่มันเป็น ผู้ชายเหลือเฟือก็คือคุณถ้าคุณทำ needy ก็คือไปจีบเข้าไปอะไรเงี้ยนะ ผู้ชายเหลือเฟือคืออะไร ไม่สนใจผู้หญิงคนนี้ก็คือมีแล้วสามารถหาได้ก่อนหน้านั้นน่ะคุณก็ต้องดูหน้าตาดี แต่ผู้ชายหน้าตาดีๆเนี่ยที่มันดูหน้าดูท่าทีจะเหลือเฟือเนี่ย มันกลับเป็น nice guy ก็มีเยอะมากนะก็คือเดินเกมผิดพลาดเดินทางผิด เหลือเฟือก็คือ คุณมีผู้หญิงเยอะ แน่นอนเพราะคุณไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่ ไม่ได้เป็น nice guy ที่ไปเฝ้า จู่โจมแต่ผู้หญิงคนเดียวถูกป่ะพอจู่โจมแต่ผู้หญิงคนเดียวคุณก็ need ที่จะเอาเขาเป็นแฟนให้ได้คุณเข้าใจผิดว่าทำแบบเนี้ยคือรักจริง ทำแบบเนี้ย คือ จะดูดี ความจริงมันดูไม่ดีแต่คุณเป็นผู้ชายเหลือเฟือ คุณ มีสัมพันธ์กับผู้หญิงทั่วไปได้คุณ nice ไม่ใช่ nice guy นะคุณดูดี คุณสนใจผู้หญิงหลายคน ในท้องตลาดผู้หญิงเขาก็จะเริ่มอิจฉากัน แล้วคุณก็ไม่ needy ด้วยคุณก็ไม่เร่งเร้าใครเพราะอะไรคุณไม่เร่งเร้าใคร เพราะมันจะมีผู้หญิงมาหาคุณตลอด แต่นี้คุณก็ไม่เกิดการ needy คุณก็เหลือเฟือ เหลือเฟือกว่านั้นคือไงรู้ป่ะคุณทำตัวเองให้เหลือเฟือทำยังไง ก็คือหนึ่ง ผู้หญิงคนไหนสวยคุณอย่าหลงรักเขาอ่ะ มันเป็นยังไงเราอย่าหลงรักเขาถ้าไม่หลงรักเขาแล้วจะจีบเขาไหมอ่ะ เราไม่รู้ว่าคนใดคนหนึ่งอ่ะวันหนึ่งเราไปหลงรักเขาหรือเปล่า หน้าที่ของเราอ่ะก็คือ แน่นอนคนที่คุณไปหลงรักมันสวยถูกป่ะ คุณก็พอคุณเห็นคนสวยมาเนี่ยโอ้ฉันไม่สนหรอกจะไม่หลงรักมันฉันเลยไม่จีบมันไม่ได้นะ ผู้หญิงคนไหนสวย1 ใน 5เนี่ยของ100 คนที่ผมบอกเนี่ยคุณจีบเลย จีบแบบไม่ใช่จีบแบบ nice guy นะจีบแบบคนเหลือเฟือ5 คน10 คนคุณทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆ ตอนนี้คุณจะเป็นคนเหลือเฟือ แต่ถ้าคุณวอนมากคุณอยากจะแบบว่ามีเพศสัมพันธ์ได้มากเนี่ย แต่ในบางคนใน coaching บางคนเขาจะแนะนำไปทางหนึ่งนะ เขาห้ามเรา masturbate ก็คือห้ามเรา ช่วยตัวเองห้ามเราไปเที่ยวอาบอบนวด ห้ามเราไปเที่ยวผับมีหิ้วผู้หญิง แล้วการเที่ยวผับพี่ผู้หญิงไม่ได้เป็นการจีบผู้หญิงนะ <laughs> บางคนมีเพื่อนผมบางคนนะแม่งไปผับไปมาบอกโหกูแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะกูแม่งหิ้วสาวที่ผับไปได้ทุกคนอันนี้ไม่นับนะ <laughs> อันนั้นตลาดมันมาแล้วคือเขามาครึ่งทางแล้วคุณแค่ไปทัก อันนั้นไม่นับเรื่อง เรื่อง relationship เรื่องการสานสัมพันธ์เรื่องคู่รักนะไอ้พวกนั้นไม่นับนะพวกคนพวกนี้ก็มีเยอะนะเข้าใจว่าแม่งไปเที่ยวผับแล้วแม่งได้ผู้หญิงมาบ่อยๆเนี่ย แล้วแม่งโคตรเจ๋งอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะ โลกมันก็คือกลางวันนะคือตลาดกลางวันนะตลาดกลางคืนนะอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณแน่นอนนะก็คือว่าถ้าคุณนิดมากเนี่ย แต่คุณแสดงออกไม่ได้อย่างผู้ชายอย่างเงี้ยถ้าคุณนิดมากเนี่ยคุณก็ไปเที่ยวซะเลย คุณไปหาผู้หญิงที่สวย แน่นอนก่อนหน้านั้นคุณต้องมีมูลค่าก่อน ก็คือเป็นคนมีมูลค่าก็คือมีเงิน มีหน้าตาเพราะไปเที่ยวพวกนี้คุณหน้าตาดีผู้หญิงเขาบริการดี แน่นอนคุณอาจจะไม่เที่ยวผับคุณอาจจะไม่ไปเป็นนวดไปซื้อคุณอาจ ไปเที่ยวที่มัน enjoy ก็คือไปที่ผู้หญิงเยอะๆถ้าคุณก็ได้ผู้หญิงมาคุณก็ไม่ needy พอคุณกลับมาที่ทำงานที่เป็น100คนที่ผมบอกเนี่ย คุณก็รู้สึกเฉยๆกับผู้หญิงทั้ง100คนถูกไหม คุณก็ดูพาวคุณก็ดูแบบเหลือเฟือสบายๆใครไม่เล่นด้วยคุณก็ปัดตกไปเลย การที่ทำแบบเนี้ย ผู้หญิงก็จะชอบนะเพราะว่า ผู้หญิงเขาเองเนี่ย ถ้านั่งอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วคุณมาบริการเขาเนี่ยมาเติมให้เขาเนี่ย เขาจะดูตัวใหญ่แล้วเขาจะไม่เอาเพราะยังไงคุณก็มาอยู่แล้วจะไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าคุณ เหลือเฟือคุณสบายๆใครไม่เล่นด้วยคุณก็เฉยๆคุณก็ไม่เอาคุณก็แบบเมินแล้วผู้หญิงก็จะคิดนะที่ผู้หญิงที่สวยเขาจะคิดด้วยนะแม่กูก็สวยนะ มึงนี่ทำกับกูอย่างนี้คือการที่เขาคิดเนี่ย คือการที่เขาคิดถึงคุณแล้วถูกป่ะหน้าคุณลอยมา หน้าคุณลอยมาแล้วมันทำไมเป็นคนอย่างนี้วะแหมเราก็ สวยนะเราก็อ่อยระดับหนึ่งแล้วมันก็ไม่จีบกูสักทีอะไรเงี้ยแต่มันก็จีบนะมันต้องให้ผู้หญิงคิดก่อนเพราะผู้หญิงเขาคิดเนี่ย พอวันที่คุณมาเนี่ย เขาก็จะตั้งหลักนิดๆนะ เดี๋ยวถ้าเกิด เล่นตัวไปเนี่ย ครั้งที่แล้ว10 ครั้งที่แล้วเนี่ย พอเล่นตัวนิดเดียว พี่คนนี้แม่งไม่คุยกับกูเลยผู้หญิงพูดนะ อ่ะอย่ามาครั้งเนี้ย ต้องยอมเขาหน่อยละ เดี๋ยวเขาคุยด้วยเนี่ยเราก็ต้องอ่อนหวานหน่อยว่าเราสนใจเขา คือเริ่มนำเสนอตัวเองออกไปแทนที่จะเล่นตัวแต่ตรงข้ามกันเนี่ยไอ้ผู้ชาย หน้าตาก็ดีนะผู้ชายไนซ์กายนะ แม่งซื้อขนมมาให้ซื้ออะไรมาให้สบาย จะทำไงอ่ะผู้หญิงไม่ต้องทำอะไรอ่ะ พูดอะไรก็ได้ครั้งหน้ามึงก็ซื้อขนมมาอยู่ดี ด่าแม่ง แรงมันยังมา มันยังไม่โกรธเลย ไม่โกรธไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกมันก็ซื้อขนมมาให้ป้อตลอดเลย ผู้หญิง หน้ามันไม่ลอยอ่ะแต่รู้อย่างเดียวนะนิสัยลอยมาเขาไม่เอาอ่ะก็คือ นิสัยแบบนี้ไม่เอาเขาก็ลอยมาเลย ก็คือเป็นผู้ชายเหลือเฟือแต่บางโค้ชอ่ะเขาบอกว่า จะเหลือเฟือได้เนี่ยก็ต้องห้ามช่วยตัวเองห้ามเที่ยวผู้หญิงห้ามเที่ยวผับเที่ยวเธค ผมไม่เข้าใจอ่ะบางคนสอนอย่างนี้นะมีเมียหนึ่งนะผมฟังแล้วผมงงๆนะ แน่นอนถ้าคุณแบบเป็นผู้ชายที่เที่ยวได้เนี่ยแปลว่าคุณเหลือเฟือคุณมีเงินเหลือผู้หญิงคนอื่นเขาเห็นคุณเนี่ย เขาอยากไปนะไม่ใช่ไปเอาตัวนะ ไปในสิ่งที่คุณน่ะไปแล้วมีความสุข ก็คือไปเที่ยวผับเที่ยวเธคเนี่ยผู้หญิงเขาอยากจะไปด้วยเพราะเห็นคุณไปแล้วคุณป๊อป มันดูดีมากนะผู้ชายคนหนึ่งไปแล้วแบบว่า แล้วมีผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ย มาลุมล้อมเขาแต่วันเนี้ย เขามากับเพื่อนที่ทำงาน สาวสวยที่ทำงานที่เขาก็สนใจนะเขารักมากแต่ว่า เขาไม่สามารถทำแบบไนท์สกายได้คือแบบว่า ไปลดคุณค่าตัวเองไปต้อไปตามอย่างเงี้ยเขาก็ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเข้ามาแล้ววันเนี้ยอ๋อมีผู้หญิง มีเมียมาด้วยมีแฟนมาด้วยโอ้โหมันผู้หญิงเขาก็รู้สึก โอ้โหในขนาดในผับเนี่ยแม่งแบบผู้หญิงสวยโคตรเยอะเลยนะแต่ผู้ชายคนเนี้ยแม่งควงเรามา อย่างเงี้ยแต่คุณห้ามคิดอะไรนะคุณ ก็พาเขาเที่ยวปกติสร้างความประทับใจปกติ ความภูมิใจเขามีอยู่ในตัวเขาเอง วันอื่นคุณก็พาคนอื่นมาก็ได้ไอ้อย่างนึงมันเป็นการกู้หนึ่งวันนั้นน่ะฉันไปเที่ยวกับพี่เขามานะโอ้โห มีแต่คนสวยๆนะแต่เขายังควงฉันนะหรือไม่ก็ เขา มีผู้หญิงอ่ะมา ลุมเขาเต็มเลยนะอะไรเงี้ยนะมันก็เลยรู้สึกมันแบบ เฮ้ยไม่ได้ละมันเกิดการแข่งขัน ฉันต้องมากกว่านั้นละฉันต้อง นำเสนอตัวเองมากกว่านั้นละก็คือว่าเริ่มรักผู้ชายคนนี้ละ เริ่มจะเป็นผู้หญิงแบบว่าติดตามผู้ชายละพอเขาติดตามคุณบ่อยๆเนี่ย ก็คือกลับบ้านไปเขาก็คิดถึงคุณ แม้กระทั่งบัตรโทรมาพรุ่งนี้เธอ ไปทำงานกี่โมงเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงไนท์สกายก็มีนะก็คือตามผู้ชายจะ ก็อันตรายเหมือนกันนะผู้ชายเจอผู้หญิงแบบไนท์สกายมาตามเนี่ยก็คือว่า วันๆเอาแต่โทรมาหาวันอันเอาแต่มาบอกรักมาบอกชอบ โอเคนะคุณชอบเขาระดับหนึ่งนะแต่คุณไม่ได้ชอบเขาแบบนี้แบบว่า หรือไม่ก็ต้องตัวติดกันอะไรเงี้ย หรือไม่ก็พรุ่งนี้เธอไปไหนตอนเย็น ไปกินข้าวตรงนี้แบบคือตามอ่ะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะก็คือว่า ทำแบบเนี้ยมันก็เหมือนผู้ชายไนท์สกายอ่ะระวังอ่ะผู้ชายถ้าคุณทำเหมือนกับผู้ชายนะผู้ชายแม่งทิ้งง่ายๆนะก็คือว่าพลาด ผู้หญิงก็ต้องมีเกมเหมือนกันก็คือประมาณหนึ่ง ก็ต้องดึงผู้ชายให้ผู้ชายอ่ะ คิดถึงตัวเองเหมือนกัน ในขณะที่ผู้ชายอ่ะเขาก็ดึงผู้หญิงให้คิดถึงเขาเหมือนกัน แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งทำพลาดก็คือว่าดิดดี้เนี่ยที่ตรงข้ามกันเหลือเฟือเนี่ย วันนั้นอ่ะคุณจะเริ่มพลาดแต่คุณจะไม่เข้าใจว่า คุณทำอะไรพลาด เขาก็ชอบฉันนี่ฉันก็ชอบเขานี่ฉันก็เลยปนเปื้อให้เขา ตกก็ปนเปื้อให้เขาเขาก็ ตัวลอยสิสบาย เธอไงก็ไม่ทิ้งฉันไปแล้วฉันไม่หาคนใหม่สบายๆ เพราะยังไงเธอก็เป็นผู้หญิงแบบ nice guy เดี๋ยวเธอก็มาบริการฉันเหมือนผู้ชายที่เป็น nice guy ไปคอยบริการผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงก็เฉยๆ เรื่องพวกนี้มันลำบากนะแต่ข้อดีของเรื่องพวกนี้ทำให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณทำบ่อยๆว่า มันไม่แน่นอนความรักมันไม่แน่นอนหรอก แล้วคุณอย่าคิดเยอะ แม้กระทั่งคุณเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะ อยู่ห้องเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะ การที่คุณทำอะไรลงไปเนี่ย คุณก็อย่าคิดว่าคุณทำไปแล้วมันจะได้สิ่งตอบแทนอย่างที่คุณคิดนะ กับการมีการ support ให้ความสัมพันธ์เนี่ย เลวร้ายไปกว่าเดิม อย่างเช่นคุณไปจิกตามเขาไปอยู่ชิดเขาตัวติดกันเขาไปไหนคุณก็จะไปด้วย หนักกว่านั้นเช็คโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย มันไม่ทำให้คุณรักกันมากขึ้นนะ มันทำให้ผู้ชายนะเบื่อ นี่ขนาดนี่เป็นคนจู้จี้ใช่ไหม อาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งของการจู้จี้ก็คือการเอาใจใส่ผู้ชายคนนี้คู่รักของเราที่คู่รักกันแล้วนะ เช้าก็ทำกับข้าวให้ผู้ชายกินตกเย็นก็ทำกับข้าวให้ผู้ชายกิน ไปไหนก็ คอย support ผู้ชายตลอด ของตายไงผู้ชายมันยังไงก็ได้สบาย ของตายถ้าไม่มีใครฉันก็รักเธอก่อนละกันแต่วันไหนมีผู้หญิงที่สวยกว่าคุณเธอเข้ามาเนี่ยฉันจะไปแต่ไปไม่จริงนะคือมีชู้ ก็คือเพราะผู้หญิงนี่เป็นของตายอ่ะเป็นชู้ได้สบายอยู่แล้ว ไม่ต่อให้แม่ต่อให้ผู้หญิงคนนี้รู้อ่ะ มันก็ไม่หนีไปไหนหรอกอาจจะร้องไห้ฟูมฟายสุดท้ายก็กลับมาอยู่ดี ก็เหมือนผู้ชาย ไปนำเสนอให้เขาไปเปย์เขาไปอะไรเขาเนี่ย แล้วของตายอ่ะ เขาไปมองหาผู้ชายคนอื่นดีกว่าที่สูงกว่า เรื่อยๆนะเพื่อมาเปย์นะหรือไม่เปย์ก็ได้อาจจะหล่อมากๆอะไรเงี้ยเพื่อให้ตัวเขาอ่ะ ไป support ผู้ชายคนนี้แทน แต่ผู้ชายคนเนี้ยถ้ามันรู้ขึ้นมา ไม่อย่างเก่งมันก็ร้องไห้อย่างเก่งมันก็ไม่ไปไหนอย่างมันก็มาเหมือนกลับมาเหมือนเดิม <laughs> มันเป็นข้างรัก เขาอยากเป็นคนลักษณะนี้นะก็คือไม่ใช่หรอกคุณ ทุกคนนะจะอยู่ในสถานการณ์เนี้ยกันทุกคนจะเป็นคนข้างรักจะเป็นคนที่ โดนรักจะเป็นคนที่ ของตายจะเป็นคนของเป็นนะก็คือสบายๆ ทุกคนมีภาวะนี้ทุกคนนะ ขึ้นอยู่กับว่าคนใหม่ที่เข้ามามูลค่ามันเยอะแค่ไหนหรือคน หรือคุณกระทำแบบไหนทำให้เขา ต้องทำแบบนี้กับคุณอย่างเช่นคุณเปย์เขาเยอะไปคุณดูแลเขาเยอะไป อะไรประมาณนี้เขาก็เลยสร้างสถานะให้คุณเพราะคุณเป็นของตายอะไรเงี้ย คุณเรื่องนี้คุณอย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะเลยเพราะว่ามันเกิดได้หมดอะทุกคนคนคนเดียวอะเป็นได้ทุกสถานการณ์อะ แต่คุณอย่าไปคิดว่าคุณทำแบบนี้คุณไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคุณเลยทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะ เขาเป็นแบบนี้อย่าคิดเยอะจนกว่า จะเกิดดิวอะไรขึ้นมารู้ไหมก็คือรักกันประมาณปริมาตรหนึ่งเนี่ยก็คือว่า สร้างชีวิตคู่ด้วยกันก็คือแต่งงานกัน ทุกอย่างก็ขึ้น step ใหม่ step ใหม่เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวละเพราะแต่งงานว่า step ใหม่เนี่ยมันจะโดนบังคับด้วยกฎหมาย เงินทอง สัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งทางสังคมสัญญาทาง แม้กระทั่งญาติอะไรเงี้ยเขาจะช่วยดูแลอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ step ใหม่อันนี้ก็คือค่อนข้างง่ายแล้ว แต่กว่าจะไปถึงขั้นนั้นได้อะ คุณก็ต้องหาผู้ชายผู้หญิงดีๆก็คือว่าถ้าคุณยังคบกันแล้วคุณยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่คุณก็อย่าแต่งงานนะคุณยังหึงหวง เอาจริงๆนะมันมีนะ คุณยังคบกันแล้วคุณยังหึงหวงว่าผู้ชายมันยังมีแฟนใหม่ คุณคบกันแล้วคุณยัง คิดว่าคุณต้องเอาใจผู้ชายคนนี้ยังไง อันนั้นถ้าคุณไม่สามารถก้าวไปถึง ขั้นแต่งงานได้เลยนะเพราะคุณยังต้องคิดไงว่าต้องเป็นยังไงไงคุณยังไม่เป็นคนคนเดียวกันนะ แต่บางคนก็หนักกว่านั้นนะก็คือว่าเกิดปัญหาพวกนี้เต็มไปหมดเลย หนียังไงวะหนีด้วยการแต่งงานโอ้ถ้าฉันแต่งไปเนี่ยจะได้จับมันมัดไว้ด้วยกฎหมายด้วย ลูกใช่ไหม ด้วยภาระหน้าที่ด้วยครอบครัวใช่ไหม มีคนคิดงี้เหมือนกันนะก็สำเร็จเหมือนกันนะก็คือก็แปลกดีนะ แต่ถ้าคุณยังไม่ถึงขั้นนั้นก็อย่าคิดดีกว่าเพราะชีวิตมันจะไม่สนุกละ มันจะเริ่มการเป็นการจับ ผมไม่จับผิดกัน มันไม่ใช่คู่รักอ่ะมันเหมือนเจ้าของกันอ่ะ